สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยนะครับผม อู๋นำไชยจะมาตาม หาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้ร่ำได้รวยนำกันเนาะครับผมเป็นแนวทาง เป็นให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม เด็กมีเขามีหลุดได้เนาะครับเฮาก็สู้ๆกันไป สักวันก็ต้องเป็นวันของเฮาเนาะครับผม อ่า ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยเนาะครับผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยเงินทองอยู่ดีมีแรงทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ให้อู๋นำไชยอยู่ตลอดเนาะครับผม ขอให้ ดวงดีถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยด้วยครับ เพื่อเป็น กำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปด้วยครับผม ก็ สู้ๆกับ เอฟ ซี คือกันล่ะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะครับอ่า มื้อนี้มาตามหลวงพ่อ อาจารย์ไผ่ทองเนาะครับผม อาจารย์พานทอง มื้อนี้เพิ่นจะมาให้แนวทางอู๋นำไชยเนาะครับผม หลังจาก ทำงานอยู่ตลาดเพิ่งแล้วเนาะครับผมเพิ่นก็มาให้ แนวทางเลยครับผมโทรมาหาอู๋นำไชยเลยครับผม ก็ มาให้แนวทางนำทางรวยพ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ เลขก็มีเขามีหลุดได้เนาะครับผม ดูเป็นแนวทางครับผมพิจารณาในการรับชมครับก็ บ่ได้ออกไปไสเนาะครับผมอยู่แต่บ้านเนาะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเข้าหน้าบุญเนาะครับผม อาจจะหาอัดหม้อง นำตาม บรรยากาศธรรมชาติก็ยากแหน่เนาะครับผมมีแต่เสียงเพลงเนาะครับ ก็เลยได้มา อัดในบ้านเนาะครับผมเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ อู๋นำไชยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปตามแนวทางตัวเลขเด้อครับผมก็อย่าลืมนะครับผม อย่าเผลออย่าพลาดแนวทางครับผมเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ ไปรับชมรับฟัง นำกันได้เลยครับ
เออครับ
พ่อครับอู๋นำไชยสวัสดีครับ
ครับ
อยู่ดีสบายบ่ครับพ่อ
ครับฝนตกอยู่ครับเมื่อคืนนี่ครับ
โอ้คือสิเย็นดีเนาะครับพ่อ
โอ้ตกหนักเลย
ตกหนักเลยโอ้โห
ล่มล่มก็ล่ม
ครับผม
ล่มมากเลย
ลมมากเลยครับพ่อ
อยู่ที่บ้าน ที่บ้านฝนตกบ่ลูก
บ่ตกครับพ่อ
บ่
ร้อนคือหยังนี่ครับ
ว้าย ที่นี่ฝนตกจัง เมื่อคืนนี่
ครับ มาแต่ตลาดแล้วเนาะครับพ่อ
ครับมาแต่ตลาดแล้ว
ไปยังล่ะครับพ่อ
มา
ไปทำงานบ่พ่อที่ตลาด
ไปร่วงซอยออก
อืม ก็เป็นแนวทางเนาะครับพ่อมื้อนี้
ครับ
แนวทางลำทางด้วยครับผม
เอา เอาสามตัว สามตัวบนเลยก่อน
ครับพ่อบน
สี่ห้าหก
สี่ห้าหกครับผม อันนี้เป็นเลข
สามตัวบน เอ่อ
สี่ห้าหก
ศูนย์เฮ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อน
ครับผม
วิ่งสองหลักสิบ
วิ่งสองหลักสิบครับผม
ครับ จับคู่
จับคู่ครับ
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้าครับ
ครับ
แต่ว่าบนเป็นเลขอะเด่นนี่มีสี่มีห้ามีหกเนาะครับ
ครับ
อืม ต้องมีให้เห็นครับผม
สี่ห้าหก
ครับผม จับคู่ศูนย์สองห้าเนาะพ่อ
ครับ
มีอีกบ่ครับพ่อ
ล่างล่าง
ล่างครับผม
วิ่งหนึ่งหลักสิบ
วิ่งหนึ่งหลักสิบครับผม
จับคู่หนึ่งสี่
จับคู่หนึ่งสี่ครับ
ครับ
มีเม็ดเดียวบ่พ่อ
ครับมันมีทั้งหมดทั้งล่างเนาะ
อ๋อจับรวบกันเลยเนาะครับ
ครับครับ
อ่า
แต่สี่มาล่างแน่นอน
เลข ครับผมเลขบ่หลายหางเนาะครับพ่อ
ครับหนึ่งสี่แน่นอน
แน่นอนไม่มีเปลี่ยนแปลงเนาะครับ
ครับ ถ้าออก ถ้าเอาไปแข่งกับแม่หนูก็พอหนูละ
ครับผม
หวยตัวนี้ มาชั่วแน่นอน
ครับพ่อ บ่ฝันบ่ครับ
ฝันอยู่ครับแต่ฝันว่าได้กินแต่ เนื้อแต่ก้อยไหม
โอ้ฝันได้กินเนื้อกินก้อย
ครับฝันว่าได้ โอ้ย ไปกับหมูหลาย
ครับพ่อ
โอ้ได้ กินนี่ยังมาหลายเยอะแยะเลย
สงสัยหิวข้าวแรงเนาะครับพ่อ
สงสัยสงสัย
<laughs>
จัว เอา
กินข้าวไปแล้วครับพ่อ
ยังอยู่ได้กี่โล
พ่อกินกับหยังล่ะครับ
ยังไม่ทันมีกับข้าวเลยเดี๋ยว เขามาจากตลาดเลยยังมีกับข้าว
อืมอ่ามาจากตลาดพุ่นเนาะครับพ่อ
ครับย้ายมาจากตลาดคนละ
ครับ อ่าเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ตลาดเนาะครับ
ครับ
โอ้
โอ้ เวลาโอ้วันนี้วัน
วันอาทิตย์ครับ
วันนี้วัน วันอาทิตย์เนาะ
แม่นครับบ่ได้ไปโรงเรียนเลยมาตามแนวทางครับผม
เออ
โค้งสุดท้ายอีกมื้อใดครับพ่อ
โค้งสุดท้ายก็สิมีตัวเก่านี่มั้งเพราะว่า
อืม
เดี๋ยว โค้งสุดท้ายก็ประมาณวันที่ สิบสิบเอ็ดพุ่นละเนาะ
ครับพ่อ
ครับ
โค้งสุดท้ายมาแน่ๆเนาะครับพ่อ
ครับครับ
ก็ เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เนาะครับพ่อ
ครับครับ
โอ้
แต่ว่าลงลงไป พ่อก็บ่เห็นคลิปจักอย่าง
ก็บ่เห็นเนาะคือแปลก
จัก ผู้อื่นก็ว่าบ่เห็นคลิปหนูอยู่เด้ล่ะ
โอ้
คนอื่นเขาก็ว่าบ่เห็นพ่อหนูก็ยังว่าบ่เห็นเลย
ครับแต่ว่าก็เห็นหมดอยู่เดะครับพ่อ
มันเห็นอยู่หนูอะแต่ เอ่อพวก เอฟ ซี เขาบ่ค่อยเห็น
อืม
มันเป็นหยังมื้อนี้
มันแปลกแล้วเนาะพ่อ
ครับ อืม
แต่ว่า
โอ้
งวดนี้มาแท้ๆเนาะครับพ่อ
ครับครับ
มีมีเลขดับบ่ครับพ่อ
เลขครับอ่ะ
แม่นครับ
เลขครับมันมี สามมีหก
สามมีหกครับผม
มีเก้ามีแปด
สามหกแปดเก้า
ครับ
เป็นบนล่างบ่พ่อเลขดับนี่
ครับ
ดับบนล่าง อ่า รอดูเนาะครับพ่อ
ครับ
เอาพ่อก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับ
ครับผม
ครับอู๋นำไชยก็รบกวนพ่อเพียงส่ำนี้ขอให้พ่อ
ครับ
อยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองนะครับพ่อ
ครับ ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสาธุครับ
เอาครับอู๋นำไชยก็ได้ตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับชมรับฟังนำกันแล้วเด้อครับก็ อย่าเผลออย่าพลาดนะครับผมท้ายคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนถูกหวยรวยเงินนะครับร่ำรวยเงินทองอยู่ดีมีแรงสำหรับคลิปนี้อู๋นำไชยก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพด้วยครับผมเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับก็ พยายามตามหาแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับผม เอาถึงเวลาอันสมควรแล้วเนาะครับผมอู๋นำไชยขอจบเพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ